वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอการทำนายวันทั้งเจ็ดวัน ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความเชื่อมั่น แม้ในวันที่เราท้อแท้สิ้นหวังขอจงเดินหน้าอดทนมีสติ แล้วเราจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะ ก็จริงอยู่บางทีเนาะ คนเรามันตันมันหาทางออกไม่ได้ มันก็ต้องคิดมากฟุ้งซ่าน บางทีเราบอกคนอื่นมันง่าย แต่เวลาบอกตัวเองมันยาก แต่สิ่งที่เราทำได้ที่สุดดีที่สุดคือการคิดบวกค่ะ มหาเทวีเป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก เกณฑ์การเงิน มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป ได้มาจ่ายไป เป็นเงินหมุนเวียน แต่การเงินไม่มีเกณฑ์การติดขัดค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล บุญนี้จะค้ำชูให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล หรือการมีเรื่องกับคนบางคน ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า ข่าวดี การตั้งท้องมีบุตร ข้าวของเงินทองบ้านรถที่ดิน สิ่งของมีค่ากำลังจะเป็นของคุณค่ะ คุณจะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ การเดินทางจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ เป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรู้จักที่อยู่ทางไกล จะส่งข่าวหรือติดต่อมาหาค่ะ บางครั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้อาจจะไม่เป็นดังใจ ก็ขอให้ระมัดระวังใจด้วยค่ะ เกณฑ์การเงินจะมีรายได้พิเศษเข้ามาไม่ขาดมือ เกณฑ์การเงินจะมีเข้ามาในมือไม่ขาด โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่อาจจะเป็นโชคลาภเพียงเล็กน้อยค่ะ ผู้ชายผิวสองสีจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล บุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ เขาจะทำให้คุณทั้งทุกข์และสุขก็เป็นไปได้ ผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน อาจจะมีคำพูดทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล คำพูดจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคกับคุณค่ะ แต่คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แสงแห่งดวงดาวจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ความโดดเด่นความสำเร็จจะเป็นของคุณค่ะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดเดินทางอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่เกณฑ์การเดินทางนี้จะนำทางโชคลาภสิ่งดีๆมาให้กับคุณค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์ความรักไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ค่อนข้างหวานชื่นมีความสุข แม้คนโสดยังไม่พบเจอใครที่ถูกใจ แต่ก็ยังคงมีความสุขกับตัวเอง แต่คนมีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก การตั้งท้องมีบุตรงานมั่นหมายงานแต่งก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง จะไม่ได้ดังใจบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเงินโชคลาภเพียงเล็กน้อย แต่แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายไป แต่ก็ไม่มีเกณฑ์การติดขัดค่ะ การเดินทางไกลได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินจากคนผิวสองสี เงินนี้อาจจะเป็นเงินโชคเงินลาภได้ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับบุคคลผิวสองสีได้ค่ะ การงานจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แต่อุปสรรคก็ยังคงมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ไม่ว่างานราชไม่ว่างานหลวงหรือเรื่องส่วนตัว ช่วงนี้ชุลมุนวุ่นวายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เกณฑ์ความรักคุณที่อยู่ยังโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ มีเกณฑ์เข้าเอ่อคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ คุณจะได้โชคจากเด็กจากบริวาร หากใครที่ยังไม่มีบุตรอาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรก็เป็นไปได้ค่ะ โชคจากเด็กกำลังจะมีเข้ามาค่ะ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักความสุขสมบูรณ์ ครอบครัวกำลังสุขสมบูรณ์ขึ้นค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศ งานออนไลน์จะประสบความสำเร็จค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง อาจจะเกี่ยวข้องกับทางด้านต่างประเทศก็ไปได้ เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เรื่องต่างชาติต่างภาษาค่อนข้างโดดเด่นกับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะจะได้รับการช่วยเหลือจากคนสูงวัยหัวหน้างานผู้มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าคุณจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะแม้เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาบ้างทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะเกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจคนมีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักการตั้งท้องมีบุตรโชคดีกับบุตรกับบริวารด้วยค่ะสรุป สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์นี้เกณฑ์ความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่คุณมีเกณฑ์ได้ข่าวดีสิ่งดีๆกับความรักกับคู่ครองเรื่องดีๆสิ่งดีๆกับความรักกำลังจะเป็นของคุณในสัปดาห์นี้ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลายอุปสรรคปัญหาแก้ไขได้การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนและมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินคุณมีโชคจากคนผิวสองสีการเงินมีเข้ามาแม้จะมีเข้ามาจ่ายออกไปแต่ก็มีให้เหลือเก็บค่ะการเดินทางไกลปลอดภัยดีสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์มหาเดวะมหาเดวีจะประทานพรให้คุณขอพรจากองค์พระศิวะพระองค์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือศรัทธาความเชื่อมั่นค่ะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะคะมหาเดวีก็เพียงได้แนะนำค่ะบูชาองค์พระศิวะขอพรพระองค์จะประทานพรค่ะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางหรือไม่เช่นนั้นคนทางไกลจะติดต่อเข้ามาหาคุณค่ะระมัดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะช่วงนี้ต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนบางครั้งเราไม่สามารถพึ่งพาใครได้นอกจากตัวเองคิดบวกพยายามมีสติแล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นช่วงนี้คนวันอังคารค่อนข้างใจร้อนระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะคำพูดอาจจะนำพาเรื่องเดือดร้อนมาให้กับตัวเราค่ะงานไม่ค่อยได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะแต่ทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น บางทีดวงก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแต่สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดคือสติของตัวเราคิดพิจารณาใคร่ครวญให้ดีบางทีบางสิ่งบางอย่างที่พูดออกไปมันก็เอาคืนไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังด้วยค่ะแต่ดวงดาวที่ดีก็ยังมาคอยส่งเสริมให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะการเงินจะมีเข้ามาแต่ไม่เยอะเป็นเงินเป็นรายได้พิเศษกำลังจะมีเข้ามาแม้ไม่ติดขัดแต่ก็ไม่ค่อยมีเหลือเก็บค่ะระมัดระวังคนอายุน้อย ลูกบุตรบริวารจะนำความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้กับคุณค่ะช่วงนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการเรื่องนี้ยังไม่เสร็จก็มีเรื่องอีกอย่างหนึ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นขอให้มีสติกับทุกอย่างด้วยค่ะการเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเหงื่อไม่ไหลไคลไม่ย้อยการเงินก็ไม่มีเข้ามาค่ะระวังการใช้จ่ายด้วยเพราะจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นช่วงนี้งดการเสี่ยงดวงค่ะ คือถ้าอดไม่ได้ก็ลองเอ่อ ยืมดวงคนที่เขามีลองเสี่ยงดูนะคะแต่ดวงของคนวันอังคารในช่วงนี้ไม่ค่อยมีโชคลาภค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำสัปดาห์วันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหนื่อยกับเกณฑ์การงานงานไม่ค่อยได้ดังใจมีปัญหาอุปสรรคกับเพื่อนร่วมงานระมัดระวังด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้ค่อนข้างซบเซาต่างคนต่างอยู่หรือคนโสดก็ยังคงต้องโสดต่อไปค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินนั้นมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแม้จะมีรายได้พิเศษเข้ามาแต่ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นงดการเสี่ยงดวงค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลมีสิ่งดีๆเข้ามาสุขภาพระวังความเจ็บป่วยเล็กน้อยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ ผู้ชายสูงขาวหุ่นใหญ่จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลบุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะคุณจะได้โชคจากหญิงสูงวัยหญิงสูงวัยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก้าวผ่านไปสู่ความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนกิจการการค้าการขายที่คุณจะลงทุนจะประสบความสำเร็จค่ะแต่จะมีคำพูดจากผู้ใหญ่หัวหน้างานอาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลแต่คำพูดนี้อาจจะด้วยความเป็นห่วงเราก็เป็นไปได้ก็ขอให้พิจารณาด้วยค่ะอยู่กับเกณฑ์การรอคอยรอคอยในบางสิ่งบางอย่างรอที่จะได้อะไรรอที่จะเจออะไรบางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ คุณจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไปอาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือการแก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะคิดมากวิตกกังวลใจมีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าที่ทำให้คุณต้องเครียดต้องวิตกแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายมันผ่านไปได้ด้วยสติของคุณค่ะเกณฑ์ความรักระมัดระวังหัวใจการพลัดพรากการจากลาความไม่เข้าใจความเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะช่วงนี้ค่อนข้างมีอุปสรรคที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเพราะฉะนั้นคนวันพุธให้มีสติค่ะเพราะความกลุ้มใจปัญหายังคงอยู่กับคุณค่อยๆแก้ไขแม้มันจะทางตันแล้วก็ค่อยๆเซาะเพื่อที่จะหาช่องทางที่จะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดช่วงนี้โควิดรอบใหม่ก็กำลังระบาดก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทาง ติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารต่างๆที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ขอให้ระมัดระวังเรื่องการค้ำประกันด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำสัปดาห์นี้เกณฑ์ความรักไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักจะมีเรื่องเจ็บปวดเกิดขึ้นใครที่มีคู่อยู่แล้วระมัดระวังหัวใจคือความเจ็บปวดการพลัดพรากการจากลาหากใครที่ยังโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นการเงินไม่ค่อยพอใช้ต้องกระเม็ดกระเหม่ในการใช้จ่ายค่ะการงานแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะการเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งที่ไม่ดีสุขภาพระวังการเจ็บป่วยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ช่วงนี้เกณฑ์การงานมักต้องยืนหยัดด้วยตัวเองสู้ด้วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เดอะสตาร์ ดวงโดดเด่นคุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังกำลังจะมาเป็นของคุณค่ะ แต่ให้ระมัดระวังได้อย่างอาจต้องเสียอย่างระมัดระวังความผิดหวังล่มสลายสิ่งที่คิดอาจจะไม่เป็นดังใจคิดไว้แพลนไว้อาจจะไม่เป็นดังเป้าหมายค่ะการเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเอ่อเหงื่อไม่ไหลไคลไม่ย้อยช่วงนี้การเงินไม่ค่อยเข้ามือค่ะหมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมีสิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจบุญนี้จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะจิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมากเกณฑ์ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าค่ะการทะเลาะเบาะแว้งรถไฟชนกันใครมีความลับระมัดระวังโดนจับได้นะคะช่วงนี้ เกณฑ์ความรักจะมีเรื่องรักสามเศร้าเกิดขึ้นรักซ้อนซ่อนรักใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนที่มีเจ้าของแล้วหากใครที่มีคู่อยู่แล้วระวังรักซ้อนเกิดขึ้นค่ะจะมีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกลโชคลาภจะมาจากทางไกลจะนำทางมาให้กับคุณถึงมือคุณเลยนะคะผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือผู้ใหญ่ของคุณเองค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นการเงินเงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงินเงินก้อนเงินตกเบิกกำลังจะเข้ามาในมือค่ะช่วงนี้เกณฑ์การเงินค่อนข้างดีแต่ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำสัปดาห์นี้เกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะแต่หากใครที่มีคู่จะมีปัญหารักซ้อนซ่อนรักหรือมือที่สามเข้ามาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระวังรถไฟชนกันความลับรั่วไหลค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคจะมาจากทางไกลจากคนผิวขาว การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินจะได้ทั้งจากน้ำพักน้ำแรงและก็โชคลาภค่ะ และก็จะได้เงินจากธนาคารด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่เป็นดังเป้าหมาย สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังอาจจะไม่เป็นดังใจ ได้อย่างอาจจะเสียอย่างค่ะ อย่างเดียวที่จะช่วยคุณได้บุญบารมีที่คุณสร้างไว้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ทุกอย่างจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคด้วยกงล้อแห่งความสุขค่ะ ระมัดระวังคนอายุน้อยจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล อาจจะเป็นห่วงลูกเป็นห่วงบุตรห่วงบริวารก็เป็นไปได้ค่ะ คนที่มีอายุหญิงมีอายุจะนำทางโชคลาภมาให้กับคุณค่ะ ช่วงนี้ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะ ครอบครัวความรักจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค เป็นพลังใจให้คุณก้าวผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ช่วงนี้จิตใจขุ่นมัวคิดมาก มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงาน ช่วงนี้คนวันศุกร์ค่อนข้างคิดมากค่ะ การงานสูงรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าเข้ามา อาจจะเป็นทั้งปัญหาเรื่องส่วนตัวหรือการงาน การเงินด้วยค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ แต่จะมีหญิงสูงวัยเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้ม คนคนนี้จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แล้วเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การค้าการขายจะเจริญรุ่งเรืองก้าวผ่านพ้นอุปสรรค การเงินจะมีเกณฑ์การลงทุน การลงทุนนี้จะประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอนค่ะ จะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ แม้จะมีซ้ายจ่ายขวาเป็นเงินหมุนเวียน แต่ก็จะมีเก็บเป็นกอบเป็นกำ การเงินค่อนข้างดีค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำสัปดาห์นี้ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ การงานแม้จะเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง แต่คุณจะแก้ไขไปได้ จะมีผู้หญิงสูงวัยเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ทำให้คุณประสบความสำเร็จการค้าการขาย แม้จะจับคู่กับคนคนนี้ คุณจะค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ความสุขความสมบูรณ์จะเป็นของคุณค่ะ แต่คนที่ยังโสดยังคงต้องรอคอยต่อไปค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินนั้น การลงทุนจะประสบความสำเร็จ จะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ แต่ค่อยๆทยอยนะคะ อย่าตุ้มเดียวค่ะ ค่อยๆทยอย ค่อยๆทำ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ เรามาต่อกันที่วันสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังเหมือนหมากับดวงจันทร์หวังอะไรสักอย่างหนึ่งคือความห่างไกลคือความไกลห่างค่ะหรือความรักจะมีเกณฑ์การพลัดพรากจากคนที่รักค่ะหัวใจคือความเจ็บปวดคือการทรมานใจการพลัดพรากการจากลาความช้ำใจเจ็บปวดหัวใจค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะระมัดระวังคนสูงขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลบุคคลนี้อาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วอาจจะนำอุปสรรคปัญหามาให้กับคุณค่ะแต่ก็จะมีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภค่ะแต่อุปสรรคก็ยังคงมีอยู่ จะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจต้องตัดสินใจค่ะระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงให้ระมัดระวังด้วยค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลหากไม่เดินทางมาก็ต้องส่งข่าวข่าวมาค่ะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะมีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าช่วงนี้อาจจะเป็นทุกขลาภค่ะได้อย่างอาจจะต้องเสียอย่างค่ะแต่ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่ากำลังจะมีเข้ามาค่ะผู้ใหญ่อุจะอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะจิตใจว้าวุ่นใจคิดมากวิตกกังวลใจห่วงลูกห่วงบุตรห่วงบริวารคิดมากฟุ้งซ่านมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้านะคะแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สรุปช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เกณฑ์การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่ระมัดระวังเป็นทุกขลาภได้อย่างอาจจะเสียอย่างหรือมีเกณฑ์การเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่จะมีโชคมีลาภค่ะมีการได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักใครที่มีคู่ระวังความเจ็บปวดการพลัดพรากการจากลาแต่หากใครที่ยังโสดอาจจะมีคนเข้ามาดูดีๆเพื่อหัวใจของตัวเองนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ผู้ใหญ่หัวหน้างานจะช่วยเหลือได้ค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดีมีโชคมีสิ่งที่ดีๆสุขภาพระวังความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะสรุปครบแล้วทั้งเจ็ดวันหวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนายก็จะพูดอยู่เสมอว่า ดีใจที่ได้ สร้างวิดีโอนี้มาให้ทุกคนเพื่อได้รู้ในบางสิ่งบางอย่างบางทีรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามค่ะเพียงฟังไว้เพื่อเราจะได้มีแนวทางในบางอย่างค่ะสัปดาห์หน้าประมาณเดือนหน้ามหาเทวีก็จะลงวิดีโอสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นพลังใจให้กับมหาเทวีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ